สวัสดีครับนักเรียนและผู้ที่สนใจทุกท่านนะครับ วันนี้ในคณิตศาสตร์นะครับ คิดแบบลัดๆว้าโดยวิธีการคูณเลขจำนวนใดๆก็ได้นะครับ ด้วย ยี่สิบห้า เราจะมีวิธีคิดแบบลัดๆสุดยอด เพื่อให้เข้าใจกฎเกณฑ์คร่าวๆนะครับ ขออนุญาตอธิบายตรงนี้หนึ่งครั้งก่อนนะครับ ในเรื่องของการคูณเลขจำนวนใดๆด้วย ยี่สิบห้า เอาเลขอะไรก็ได้นะครับ มาคูณด้วย ยี่สิบห้า ใช้วิธีคิดลัดแบบนี้ได้หมดเลยนะครับ ซึ่งมันจะรวดเร็วมาก สเต็ปแรกนะครับ เราใช้สี่เนี่ยหารจำนวนนะครับ ที่เป็นตัวคูณของ ยี่สิบห้า ก็คือหารจำนวนนั้น แล้วถ้าเกิดมันได้ผลลัพธ์นะครับ ผลที่หารมาเนี่ยมันไม่เหลือเศษ ก็ให้เติม ศูนย์ ศูนย์ ต่อท้ายนะครับ ถ้าเกิดผลหารเหลือเศษหนึ่ง เติม ยี่สิบห้า เหลือเศษสอง ให้เติม ห้าสิบ ต่อท้ายผลลัพธ์นั้น เหลือเศษสาม ให้เติม เจ็ดสิบห้า ต่อท้ายผลลัพธ์นั้น มาดูว่าเป็นยังไงนะครับ สมมุติว่าเราต้องการเอา แปด นะครับ คูณกับ ยี่สิบห้า แล้วดูว่ามันเป็นเท่าไหร่ ให้เอา แปด เนี่ยมาหารด้วย สี่ นะครับ แล้วปรากฏว่ามันเท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับ สอง เศษก็คือไม่มีหรือเศษเป็นศูนย์นะครับ ดังนั้นให้นำผลลัพธ์เนี่ยเลขสองเนี่ยเติม ศูนย์ ศูนย์ ต่อท้ายก็คือเอา สอง แล้วก็เติม ศูนย์ ศูนย์ ต่อท้ายนะครับ ก็ได้ผลลัพธ์เป็น สองร้อย นะครับ อันนี้คือผลลัพธ์เป็น สองร้อย ถ้าเกิดนักเรียนเอา แปด คูณด้วย ยี่สิบห้า นะครับ นักเรียนลองคิดดู แปด ห้า หกสิบ นะครับ ทด หก แปด สอง สิบ เอ่อ ขอโทษ แปด ห้า สี่สิบ ทด สี่ นะครับ แปด สอง สิบหก ก็เป็น สองร้อย อันนี้คือผลลัพธ์ก็คือ สองศูนย์ศูนย์ เหมือนกับวิธีนี้นะครับ แต่ว่าวิธีแบบนี้นะครับ จะรวดเร็วกว่านะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเหลือเศษหนึ่ง ก็ให้เติม ยี่สิบห้า ต่อท้ายผลลัพธ์นั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมีตัวอย่างนะครับ ถ้าเกิดเหลือเศษสองนะครับ ก็ให้เติม ห้าสิบ ต่อท้ายผลลัพธ์นั้น แล้วตัวสุดท้ายเหลือเศษสาม ให้เติม เอ่อ เจ็ดสิบห้า ต่อท้ายผลลัพธ์นั้นนะครับ เรามาดูที่ตัวอย่างที่หนึ่งกันเลยนะ ในตัวอย่างที่หนึ่งนี้นะครับ คุณครูก็ได้แปะกฎเกณฑ์ไว้นะครับ เผื่อนักเรียนจะลืมนะครับ ถ้าเกิดเติมศูนย์ทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดผลลัพธ์ไม่เหลือเศษก็เติม ศูนย์ ศูนย์ ถ้าเกิดผลลัพธ์เหลือเศษหนึ่งก็เติม ยี่สิบห้า ผลลัพธ์เหลือเศษสองก็เติม ห้าสิบ ที่ตัวต่อท้ายผลลัพธ์นั้นไปเลยนะครับ แล้วเหลือเศษสามก็ให้เติม เจ็ดสิบห้า ต่อท้ายผลลัพธ์นั้น เรามาดูที่ข้อหนึ่งนะครับ เรามีโจทย์อยู่ว่า เก้าสิบหก คูณ ยี่สิบห้า จะเป็นเท่าไหร่นะครับ เก้าสิบหก เราก็นำ เก้าสิบหก มาหารด้วย สี่ นะครับ เก้าสิบหก หาร สี่ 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 หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปดนะครับก็ได้เอ่อสอง แล้วก็สี่ เหลือเศษหนึ่ง สี่ สี่ สิบหกนะครับอันนี้เก้าสิบหกครูคิดแบบนี้ให้ดูนะครับสี่ สอง แปดเหลือเศษหนึ่งก็คือสี่ สี่ สิบหกมันเท่ากับยี่สิบสี่แล้วเหลือเศษนะครับเศษก็เป็นศูนย์นะครับ เพราะนั้นก็ได้ยี่สิบสี่เศษศูนย์นะครับ เศษศูนย์ตรงนี้ก็คือ ให้เติมศูนย์ ศูนย์ต่อท้ายนะครับเราก็เขียนยี่สิบสี่ แล้วก็เติมศูนย์ ศูนย์ต่อท้ายนี่คือคำตอบนะครับไวไหมครับปึ๊บเลยนะครับแหมมาถึงคำตอบเลยนะครับ ยังไม่ได้ทันกระพริบตาเลยครับหม้อสุดยอดจริงๆนะครับเดี๋ยวไปดูข้อต่อไปที่มันซับซ้อนมากๆมากขึ้นเลยจ้า ในข้อนี้นะครับโจทย์ค่อนข้างซับซ้อนขึ้นนะครับแปดหกหนึ่งคูณด้วยยี่สิบห้าจะเป็นเท่าไหร่นะครับใน step ที่สองเราก็เอาแปดหกหนึ่งหารด้วยสี่นะครับขอย้ำอีกครั้งนึงครับถ้าเกิดไม่เหลือเศษให้เติมศูนย์ ศูนย์ต่อท้ายผลลัพธ์นั้นถ้าเกิดเหลือเศษหนึ่งให้เติมยี่สิบห้าต่อท้ายผลลัพธ์นั้นถ้าเกิดเหลือเศษสองให้เติมห้าสิบต่อท้ายผลลัพธ์นั้นและตัวสุดท้ายเหลือเศษสามให้เติมเจ็ดสิบห้าต่อท้ายผลลัพธ์นั้นไปเลยนะครับเราก็มาคิดแบบง่ายๆเลยนะครับแปดหกหนึ่งนะครับส่วนด้วยสี่ คิดโชว์ให้ดูสี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปดนะครับ แล้วก็หกก็คือสี่ หนึ่ง สี่เหลือเศษ สองนะครับสี่ ห้า ยี่สิบอันนี้มันก็เหลือเศษหนึ่งนะครับสอง หนึ่ง ห้าเหลือเศษหนึ่งเราก็เติมสอง หนึ่ง ห้าเหลือเศษนะครับหนึ่ง เศษหนึ่งแทนค่าด้วยอะไรครับ เศษหนึ่งก็คือบรรทัดนี้นะครับก็แทนค่าด้วยให้เติมยี่สิบห้าต่อท้ายเราเขียนก่อนนะครับสอง หนึ่ง ห้าผลลัพธ์นะครับสอง หนึ่ง ห้าแล้วก็เติมยี่สิบห้าต่อท้าย นี่คือคำตอบนะครับในข้อนี้นะครับค่อนข้างเร็วมากนะครับ แทบจะ ไม่ถึงครึ่งนาทีนะครับเราคิดเสร็จแล้วนะครับไม่ถึงครึ่งนาทีหรืออาจจะประมาณยี่สิบห้าวินาทีเราก็คิดเสร็จแล้วนะครับด้วยวิธีลัด คูณเลขจำนวนใดๆด้วยยี่สิบห้านะครับคิดกันแบบลัดๆแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูโจทย์ต่อไปที่มันซับซ้อนมากกว่าในข้อนี้นะครับโจทย์อาจจะดูเยอะหน่อยนะครับ เจ็ดเก้าแปดหกคูณด้วยยี่สิบห้าใน step แรกนะครับเราก็เอาเจ็ดเก้าแปดหกนะครับ หารด้วยสี่นะครับแล้วก็ดูว่ามันเหลือเศษเท่าไหร่ผลลัพธ์เท่าไหร่เราเอาเจ็ดเก้าแปดหกตั้งไว้อย่างนี้เลยนะครับแล้วก็หารด้วยสี่ สี่ หนึ่ง สี่นะครับเหลือเศษสาม สี่ เก้า สามสิบหกก็เหลือเศษสาม สี่ เก้า สามสิบหกนะครับก็เหลือเศษสอง เหลือเศษสอง สี่ สี่ หก ยี่สิบสี่นะครับ ก็เหลือเศษสองนะครับสรุปได้หนึ่งเก้าเก้าหกเหลือเศษสองนะครับคุณครูเขียนไว้ตรงนี้ก่อนนะครับหนึ่งเก้าเก้าหกเหลือเศษสองนะครับ นักเรียนพอจะจำได้ไหมครับ ทบทวนอีกครั้งนึงนะครับ ถ้าเกิดเหลือเศษศูนย์นะครับ ให้เติมศูนย์ ศูนย์ ถ้าเกิดเหลือเศษหนึ่งให้เติม ยี่สิบห้า เหลือเศษสองให้เติมห้าสิบ เหลือเศษสามให้เติมเจ็ดสิบห้านะครับ ดังนั้นข้อนี้เหลือเศษสองก็จะตกอยู่ให้เติมห้าสิบนะครับ เราก็ซัดก็เข้าไปเลยครับ หนึ่งเก้าเก้าหก นะครับ เหลือเศษสองก็เติมห้าสิบ จบแล้วนะครับ ในข้อนี้ เราก็มาถึงในข้อสุดท้ายแล้วนะครับ สี่เจ็ดสามเก้า คูณกับ ยี่สิบห้า นะครับ ได้เท่ากับเท่าไหร่ สเต็ปแรกเราแม่นแล้วนะครับ สี่เจ็ดสามเก้า หารด้วย สี่ นะครับ คุณครูก็มาตั้งอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้ตัดโชว์ให้ดูเฉยๆนะครับ สี่หนึ่งสี่ นะครับ สี่หนึ่งสี่ นะครับ แล้วก็เหลือเศษสามนะครับ สี่แปดสามสิบสอง นะครับ เหลือเศษหนึ่งก็คือ สี่สี่สิบหก ก็เหลือเศษนะครับ เหลือเศษสาม เราก็จะได้ หนึ่ง หนึ่ง แปด สี่ ทีนี้เศษสามก็คือ เจ็ดสิบห้า นั่นเองนะครับ เราก็เติมเลข เจ็ดสิบห้า เข้าไปเลย คุณครูไม่จำเป็นต้องเขียนสูตรให้ดูแล้วนะครับ อันนี้ก็เราก็จำแม่นแล้วนะครับ ก็ขอให้ทั้งหมดนี้ก็คือผลลัพธ์ หนึ่งหนึ่งแปดสี่เจ็ดห้า คูณเลขจำนวนใดๆด้วย ยี่สิบห้า นะครับ คิดแบบลัดๆด้วยวิธีนี้เสร็จภายในประมาณ สิบห้า วินาทีเท่านั้นเองนะครับ ขอให้นักเรียนมีความสุขกับการเรียนคณิตศาสตร์ คิดแบบลัดๆ ว้าว
And now it's time to say goodbye. Hopefully the lesson is helpful for your understanding. And do not forget to press like, share, and subscribe. See you in the next video. Thank you. Bye.